จะต้อง ดอกกุหลาบ
是这个号吗？
กับไปตัดไปที่ลูก
ไม่ก็ใช้อันเดียว
อย่าหักไว้ ต้อง
ปกติมันมันจะต้องอย่างนี้ใช่ไหมป้า ป้าพี่คะ เอาวนกี่รอบคะป้า
รอบต้องรอบนะพอแล้ว
สองรอบพอนะ
เอาห้างยาวๆหน่อยเดี๋ยว
เออจ้ะ It's a two pole แล้วยังไงคะป้า สองแล้วก็
อีกเส้นน่ะ
เอาเหรอใช้สองเส้นเหรอ
ใช่
อ๋อเราก็นึกว่าใช้เส้นเดียว
เนี่ย
เออใช้สองเส้นอ่าสอง
เวลามุ่นนะต้องเอาข้างตัวเนี่ยนะ
อ่า ใช้สองเส้น
ห้างต้องยาวหน่อย
ตายแล้วป้าต้องแจกเพิ่มมาสิ เพราะได้อันเดียวเขาก็เลยทำไม่เสร็จกันนะ มันต้องใช้สองเส้น
ต้องเส้น
อ่าสองเส้นสองเส้น
你要的话吗？
โอ้
นี่คือการสานปลาตะเพียนครับของน้องๆ
ไม่ได้ตัด
คณะเศรษฐศาสตร์จุฬานานาชาติระดับปริญญาโทนะครับ
หมุนเพื่อเรานั้น
นี่ครับ
เราก็ว่าป้าไม่หมุนทำไม ได้ได้ มันต้องใช้สองอัน
ต้องใช้สองอัน
ไอเราก็หมุนนึกว่า โอ้ ใช้สองอัน ได้ปะคะ
นอก